สวัสดีครับ แลงนี้ก็ มาถ่ายบรรยากาศ คอกงัวยาม เย็นๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ห้าโมงกว่าๆจะหกโมงนะครับ หลังจากที่ ตัดหญ้า เอาหญ้า ใส่รางอาหารให้วัวนะครับ เราก็ เป็นช่วงเวลาที่เราได้พักผ่อนนะครับ ตัดหญ้ามาเมื่อยๆได้เบิ่งวัว กินหญ้าที่เราตัดมาก็ เป็นการผ่อนคลายนะครับพักผ่อนไปในตัว เป็นช่วงเวลาที่เราได้หย่อนใจนะครับ หลังเลิกงานนะครับ นี่ครับ แม่นี่ แยกมา ได้สองสามอาทิตย์แล้วนะครับ แต่ว่า บ่ทันได้ขึ้นนะครับ แยกลูกมาได้ประมาณสามอาทิตย์แล้ว บ่ทันได้กลับสัดบ่ทันได้ขึ้นนะครับ สิ่งที่สังเกตเห็นอยู่อวัยวะเพศนะครับมี เป็นเหมือนกับ น้ำเมือกน้ำหนองออกนะครับ ก็เลยอยู่ในช่วงสงสัยอยู่ว่า มันเป็น มดลูกมีปัญหาหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะรอเบิ่งนะครับ เลี้ยงตานี้ไปฮอด สิ้นตุลานะครับถ้าบ่ทันได้ขึ้นบ่ทันได้ผสม ก็ต้องขายออกนะครับ เพราะว่าถ้าแยกลูกแล้ว ปกติ มันก็บ่โดนนะครับ เดือนหรือว่าสองเดือนให้อย่างสูงเลยนะครับ เพราะว่างัวก็บ่ได้จ่อยบ่ได้โทรมขนาดนั้น ถ้าสองเดือนบ่ทันได้ขึ้นก็ต้องพิจารณาแล้วล่ะครับอ่า นะ จะมีเหมือนกับน้ำหนองนะครับอยู่ตรง ปลาย ปลายจิ้มเพิ่น นะครับ ก็สิเลี้ยง ลองเบิ่งอีกนะครับ ไปจนสิ้นตุลา เบิ่งว่าจะได้ผสมบ่นะครับถ้าบ่ได้ผสมเราก็สิเลี้ยงให้เป็นงัวเนื้องัวอ้วนไปเลยนะครับแล้วก็ไปขายออกนี่ ฉีดยาบำรุงถ่ายพยาธิเรียบร้อยนะครับ ขนเหลี่ยมขนเงาขึ้น แต่ว่า งัว อ่า บ่ทันได้ขึ้นนะครับบ่ทันได้กลับสัดนี่ นี่ครับ แต่ว่าก็คิดว่า งัวตัวนี้เป็นงัวท้องว่างมาแล้วครับบ่ทันได้ผสมดอกเพราะเพราะว่าคันผสม เจ้าของเก่าเขาเจ้าก็น่าจะบอกนะครับ คือสิบ่ปล่อยเรามา ซ้อม แบบนี้นะครับ อ่า ปกติแล้วจากประสบการณ์ที่เคยซื้องัวแม่แยกลูกมา บ่โดนนะครับ ได้กินอาหารดีๆฉีดยาบำรุงบ่เกินเดือนหนึ่ง บ่เกินเดือนหนึ่งก็ได้ผสมนะครับแต่ว่าแม่นี่รู้สึกว่าโดนผิดปกตินะครับ เป็นงัวกินหญ้าบ่เก่งนะครับแม่นี่ แต่ว่าก็บ่แน่นะครับต้องรอเบิ่ง หาลางเที่ย หลังจากผสมแล้วนะครับ เพิ่นจั่งสิกินหญ้าเก่ง อ่า นี่ครับมันเป็นคือจั่งมีน้ำหนองออกนะครับ ก็เลย รอเบิ่งนะครับว่ามันจะเป็นไปในรูปแบบใด บ่ได้เอาออกคอก โดนแล้วนะครับงัวสองสองแม่นี่ อ่า เพราะว่า มันมา อ่าตรงกับ พายุเข้า แล้วเราก็ บ่มีเวลานะครับที่จะมาเที่ยวเคี่ยนเพิ่น เที่ยเพิ่นเสือกของต่อของหลักก็สิบ่มีคนเห็นนะครับเราก็เลยใช้วิธีการ ปล่อยเชือกเขาแล้วก็ ให้อยู่ในคอกเอาหญ้าเอาน้ำให้กินนะครับแบบนี้ก็ได้คือกันเพราะว่าคอก คอกกว้างนะครับคอกกว้างคอกแห้ง มีพื้นที่ให้เพิ่นย่าง นี่ครับเป็นงัวไทยกลางนะครับ ก็ ถ้ามันนานขึ้นมันก็เสียเวลานะครับเสียเวลาคนเลี้ยง เราซื้อมา ถ้ามันจะเป็นกำไรก็คือมันต้องผสมนะครับ เลี้ยงเอาลูก เลี้ยงเอาลูกถ้านานผสมหลาย ก็ต้องตัดสินใจนะครับ เปลี่ยนออก บางเที่ยเราขายออก แล้วเราเติมเงินใส่อีกจักสี่ห้าพันเราก็สามารถ ได้งัวแม่ลูกมาเลยนะครับบ่ต้องเสียเวลามารอผสม นะแล้วก็ต้องอุ้มท้องอีกเก้าเดือนนะครับ หาลางเที่ยเราก็ต้อง ตัดสินใจนะครับในการ ขายออกปล่อยออก แต่ว่าตอนนี้ให้โอกาสนะครับให้โอกาสเพิ่น อ่า อีกเดือนครึ่งให้ฮอดสิ้นตุลาครับผม ถ้าบ่ทันได้ผสมก็พิจารณาอ่านี่มีกันเขา กันเขาชัดเจนนะครับงัวแม่นี่ มีลูกมาแล้ว หนึ่งถึงสองตัวนะครับ เพราะว่างัวเขาแบบนี้มันอยากออกสาจักหน่อยนะครับ บ่แม่นงัวเขาดอนะครับเขาแบบนี้ เขาน้อย นี่ครับ หนบ่ค่อยกินหญ้า เที่ยวเบิ่งอยู่เรื่อยนะครับเอาหญ้าให้ยามมื้อเช้ายามแลงเที่ยวเบิ่งว่าเพิ่น ขึ้นไปนะครับ มาวนให้ขนอันลูบขนเกาให้บ่ค่อยได้จับนะครับแต่ว่า มันก็เป็นงัวเชื่องแต่เก่าอยู่แล้ว นี่ ส่วนโคมนี่นะครับ ลูกก็เริ่มใหญ่เริ่มหนาขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับบรรยากาศยามแลงๆ เลี้ยงง่ายๆสบายๆนะครับสองสองแม่ใหญ่ สองตัวใหญ่ ก่อนหน้านี้ผมเปิดคอกให้มันทะลุไปหากันนะครับ แล้วมายืนเบิ่งงัวปรากฏว่างัวแม่นี่มันมันไล่ชนแม่นี่นะครับ ไล่ชน มันก็สิหนหวยคือใดบุหรือว่ามัน หวงหญ้าหวงหยังนะครับ ไล่ชน ก็เลยกั้นคอกไว้ก่อนนะครับ กั้นคอกให้มันลึงกันอีกจักหน่อยก่อน เดี๋ยวเวลาหน้าแล้งถ้าบ่ทันได้ขายออกก็สิ ล้อมลวดไฟปล่อยใส่กันมันก็มีพื้นที่ได้แล่นหนีกันได้นะครับ แต่ถ้าอยู่ในคอกจั่งซี้ห่าลางเที่ยมันชนกันมันตำ ตำขอบปูนขอบเสามันสิได้รับบาดเจ็บได้นะครับมันจะบ่คุ้มค่า เที่ยมัน บาดเจ็บนะครับ ต้องมาเสียเวลารักษาอีก เพิ่มต้นทุนให้เราอีกนะครับ อันนี้เป็นการเลี้ยงแบบบ้านๆโบราณโบราณเลยนะครับ ตัดแต่หญ้านะครับ ที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือตัดหญ้าครับผม ถ้าเป็นโบราณเลยก็สิมีแต่เอาออกล่ามนะครับ เอาออกล่าม เช้าแลงเข้าคอก แต่ว่าอันนี้ อยู่แต่ในคอกตัดแต่หญ้าให้กินอย่างเดียวนะครับ เลี้ยงแบบ ยืนโรงยืนคอก บ่มีอั่นหัวอาหารนะครับบ่มีหัวอาหารบ่มีการบำรุง มีแต่หญ้าล้วนๆนะครับฟางก็บ่มี อ่า ลองเลี้ยงงัวแบบบ่ให้ฟางเบิ่งนะครับก็ บ่มีปัญหาอิหยังนะครับ บ่จำเป็นต้องซื้อฟางนะครับ บ่จำเป็นต้องซื้อฟางมาให้กินถ้าเรามีหญ้าเพียงพอ อันนี้ก็เป็นการ เลี้ยงลองทดลองเบิ่งนะครับ บางปี แต่กี้เลี้ยงวัวซื้อซื้อฟางซื้อเฟียงมาให้นี่ โอ้เบิดเงินแปะๆหมื่นครับแต่กี้เลี้ยงวัวละอัน หกเจ็ดตัวแปดตัว กินเฟียงหลายนะครับ มานี่พอมาลองเลี้ยงรอบนี้ก็เลย เลี้ยงแบบบ่มีเฟียงลองเบิ่งนะครับก็บ่มีปัญหานะครับ การขับถ่ายงัวก็เป็นปกตินี่ครับ บ่ได้ แหลวบ่ได้หยังปานนั้นนะ หญ้าก็เป็นหญ้าปลูกนะครับเป็นหญ้าแพงโกลานี่ตัดใส่รางไว้ให้ เพิ่นอยากเพิ่นก็ลุกไปกิน อ่ากินแล้วก็มา อยู่จั่งซี้ครับ อันนี้คือ หม้องเพิ่นจะนอนนะครับเนี่ยเป็นเวิ้งกันที่แรกเพิ่นนอนนี่นะครับนี่ แต่ว่าตรงตรงชายคานี่มันเป็น มันฝนสาดอ่าช่วงพายุเฮ็ดให้น้ำขังมันเละ มันก็เลยขยับไปหั่นนะครับ แม่ลูกโคมนี่ เลี้ยงมานี่บ่แม่นสิเดือนกว่าแล้วครับบ่ทันได้อ้วนอยู่ นะ มีแต่ลูกอ้วนแต่ว่าแม่ก็ยังติดผอมอยู่นะครับ ก็สิรอหมอมาผสมแม่นั่น จั่งสิให้เขาเจ้าฉีดยา ถ่ายพยาธิกับบำรุงแม่นี่นะครับมันจั่งสิบ่เสียเที่ยวเพิ่น เอิ้นมาแล้วเราก็ให้เพิ่นเฮ็ดให้ครบไปเลยนะครับ ฉีดยาบำรุงถ่ายพยาธิอ่า ลูก ลูกเถิกนี่ก็สิประมาณพฤศจิกาธันวาก็น่าสิพอแยกอะครับ แต่ว่าก็ต้องเบิ่งว่า มันสิราคาเป็นจั่งใดนะครับถ้าราคาดีก็จั่งสิแยกเร็ว